ขโมยควาย
นานแล้วครับท่านผู้ชม
คนไทยด้วย
ที่เราไม่ได้นำเสนอรายการเช่นนี้นะครับ
ไอ้หาล่างนี่ขโมยคนไว้ไปไหนตายแล้วมัน
วันนี้ก็จะนำท่านมา สู่กระบวนการวิธีการ
เหมือนว่าไอ้ห่านมันไว้
แห่งภูมิปัญญาของชาวบ้าน ซึ่งนานแล้วที่ไม่มีการทำแบบนี้นะครับ
สนเขางัว
ทาง
สนเขางัววาซาน
ถ้าเป็นภาษากลางเรียกสนสะพายสนสะพาย
ภาษากลางเรียกว่าสนตะพายนะฮะ สนตะพายนะ
คนแก่
ก็นานๆนะครับเพราะปัจจุบันนี้บ้านเราไม่ค่อยมีใครเลี้ยงวัวกันนะฮะ
ก็ดู คุณตาแก
นี่ครับคุณตาเจ้าของวัวนะครับ
ท่าทางจะแก่หน่อยอายุแกเยอะก็เลยแก่
นะครับ
สนเขางัว
ถ้าอายุน้อยนี่ก็คงไม่แก่ใช่ไหมฮะ
ถ้าอายุน้อยคงไม่แก่ทีนี้อายุแกมากแกก็ดูแก่ไปหน่อย
นะครับ เชือก ที่จะใช้สนตะพายนะฮะ
เจ้าก็ว่าถือได้เนาะ
เอ้าไม่ถูก อายุน้อยจะไปเท่าไหมล่ะ
ครับมุมนี้บ้างนะครับ
อายุแกมากแกก็ดูแก่
วัวสองตัว ใช่ไหมครับ สนทั้งสองตัวเลยแม่นบอกพ่อใหญ่
อืม
ตอนนี้งัวที่สนสะพายเนี่ยหรือว่าสนเขาเนี่ย อายุมันได้จากปีแล้ว
บ่ทันถึงขวบครับ
บ่ทันถึงขวบเลยเตี่ย
เดือน
อ๋อ
3
แต่ถ้า
มันใหญ่เลี้ยวสิดอกว่าทำ
งัวครับมันใหญ่เร็ว
ตัวใดล่ะไง
น้ำหนักประมาณจากกิโลตอนเนี่ย
เบิดละ
ตัว
ตัวสองตัวเลยเตี๋ย
เอาสิว่าเป็นร้อยพุ่นเรือเดียวเนี่ย
เป็นร้อยพละวะเตี่ย
ไม่จำจะ 300 นี่
แต่ถ้าลาบนี่ก็แต่ถ้าตีพูดนี่ก็ได้เบิดบ้านเขาก็
ไว้
มันจะต่ำสาม
บ่อิ่มดอกเนาะ
มันจะต่ำ300ไหม
เพราะกินหลาย นะครับคุณตา
เจ้าจะลงแทงพร้อมเด้อ
ถ้า
แทงหูดัง
ท่านได้ดูในกลุ่มของคนรักนนมาวอนะครับก็จะจำคุณตาท่านนี้ได้นะฮะที่วันนั้นมี
เอาเขียงมาใส่เลยเตี๋ย
ลาบเลือดโชว์นะฮะ <laughs> ที่วันนั้นคุณตาทานลาบเลือดแบบสดๆเลยนะฮะเนื้อยังดิ้นขมุกขมิก นะฮะคุณตาคนเดียวกันนะครับแต่วันนี้จะมาลาบวัวเอ้ยไม่ใช่มาสนตะพายนะฮะ
แกอายุมากแกก็เลยดูแก่ไปหน่อย
ครับนี่ก็คุณตาอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านด้วยเช่นกันนะฮะนี่นะครับกำลังเสริมของเรานะครับ
อ้าว
หนุ่มน้อยนะก็นายช่าง
น้อยเจ้าเฮ็ดตาไปน้อยดี
นะครับ สารพัดช่างนะครับนับตั้งแต่ตัดผม เจียระไนพลอย
ขัวงู
แม้กระทั่งคั่วงูผัดเผ็ดปลาไหลอวกาศนะครับที่เราเคยนำเสนอไปในครั้งก่อนก็คือท่านพี่คนนี้นี่เองครับวันนี้จะหักเหอาชีพมาเป็น สนตะพายนะครับ
เอาก็เลยดอกกดผมแก้ว
แต่ภาษาในทางปศุสัตว์เขาเรียกว่าหมอนะฮะหมอสนตะพายนะครับ
แพทย์
แพทย์
หมอ
ถ้าหมอนี่แบบมันจะเป็นการแบบ
แพทย์
หลอก
มองงัว
<laughs> แพทย์สนตะพายนะฮะโอเคนะครับท่านผู้ชม ก็อีกสักครู่จะได้นำท่านเข้าสู่ตอนนี้กำลังเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันอยู่นะครับ
ดึงมาทีนี้มันกันเขาเนี่ย
คุณหมอครับ
แล้วดึงพี่มันดึง
ผมอยากจะเห็นไอ้ตัวเครื่องมือเมื่อกี้ที่มันจะเหมือนไขควงธรรมดานะฮะ ใช่ไหมครับอยู่ไหนครับตอนนี้ฮะ เอาตัวนั้นแทงไปเลยใช่ไหมครับ
เอาตัวนี้ยกขึ้นตัวนี้ยกขึ้น
เรียนเปลี่ยนเรียนเปลี่ยน
เย้
อ๋อนี่ครับนี่ผู้ช่วยของเรานะครับ
เรียนเนี่ยมาวัน ต้องดึงเรียนพี่มาก็ได้
นี่คืออุปกรณ์ที่จะใช้แทงไปที่จมูกของวัว
ก็ดี
นะฮะ
นั่นแหละ
ผู้ช่วยของเรานะครับ หนุ่มน้อย
อันนี้ได้ป่ะเนี่ย นั่นน่ะ
ตัวนี้นะครับ
แคบแคบ
ถ้ารุดแล้วจะมานั่งทำนี่เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ตัวนี้เขา เรียกว่าแคบ
เห็นบ่ไง
โดยการนะครับ
ครับเห็นบ่
ขุดหลุมอีกข้างหนึ่ง ข้างกับต้นไม้อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย ต้น มันคือต้นบักหาดแท้
ต้นยังไง
เอามาสั่นแท้
เราก็จะเอางัวเข้าไปในนี่เลยแม่นบ่
หัวเขาหัวมันนี่
มัดคอเลย
มัดคอ ดึงหางไว้
อันนี้ ขั้นตอนการเตรียม
เฮ้ย
ปึ๊บ
ต่างหาก
นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
บ่ได้ดอกเขาบ่ได้สับ
มาอีกสักครู่นะครับ มีถึงเกลือ
ถ้ามันดื้อก็แทง
ไขควง
แต่วันมันบ่สั่น
ลูกหมู อาหารของวัวนะครับ
มันพอดีเลยน่ะ
บริบทโดยรอบๆ
คองว่าก็อยู่นี่เขาก็มัดพอดี
จะเอาให้แน่นะไม่เสียดายเชือกมันไปหาเชือกไม่ได้อีกนี่
จังว่า บ่ได้แล้ว
ไม่ซื้อมาไว้พอมันจะพอไหมล่ะ
พุ่นละบ้าน นี่โอ้ยพุ่นละ
โอ้ยไม่เอาเว้ยยาวเส้นเดียวทีเดียวไหมมันจะ
พอ ข้าวซื้อเส้นเดียวมันแล้วน่ะ มันว่าเท่านี้ก็พอบอกเห็นว่า
อ้าวพอฟังมา
พอแม่ต้องคอนบ่ยังทีอันนี้ใส่กับเส้นหนึ่งอันน้อยๆ
ต้องขอไว้ยังดอก นั่นล่ะ
นี้
นั่นล่ะพอแล้วนี่สองเส้น
พอแล้วสองเส้นพอ
มัดดูมัดใส่ตาดู
จะมัดเล็กน้อยมัดไม่เป็นดอก
มันอีกครั้งบ่ล่ะ
ได้ เอา
เดี๋ยวซุ่มมาที่ถ้าอยากขังอ่ะ
นี่แหละมัน ออกลูกที่มัดบัดเนี่ยมัดก่อน ไปเกี่ยวดูลายมัด
อันนี้มันดึงเลียนออกมาในกระโดดเนาะเนี่ยเนาะ
อ๋อจงส่วนไว้นั่นละ
ปล่อยมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
พอ
เอาไว้รัดคอนี่ไว้ใส่เข่าซะงั้น
ใส่เขาอันนั้นเขาลาน่ะมันเป็นตรงคอ
อันนี้ใส่เข่าใส่เข่าแล้วก็ไว้
โอ้
นี่ตรงคอ
มีเขาแบบแขกนี่ติ
เนาะพี่แดง เนาะ
<laughs>
ไปแม่โหน่งเคลียร์แม่
ฮะ
จับตึง
ไปเคลียร์เจ้าภาพหน่อย
แต่ว่าจังไดนี่เดี๋ยวเจ้าภาพนั่งอยู่เด้
อ๋อ
ไม่ใช่เจ้าภาพคนนู่นแม่เจ้า
เอารถ
เอาจับตึงไว้เอา
จะบอกว่า
เอาบ้านบางแดงมันไปรถ
ตึงไว้เนี่ย ตึงไว้
บอกกูบอกไปเอาเท่าไหร่เขาบอกว่าเท่าไหร่
เขียนอยู่
เคลียร์เจ้าภาพ
เดี๋ยวแม่พี่แดง
ไม่บอกก็ถามว่ากินเหล้ากันบ่
เจ้าภาพ
เคลียร์
ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ละ
เอาเรามาขวดนี้ยังรถไปรถไปรถกูบอกเราไปเอาพี่
กูสั่ง
เงินมี
ไปร้านค้าพุ่น
ก็ต้องไปเคลียร์ดอกไปเอา
แดงอ่ะ เอาตังค์ไปซื้อรถ
ต่างอยู่บ้านเราไปเอาน้ำคอน
งานจะน้อยก็ไป
ตังค์ไปซื้อรถ
โอ้ว่าเพื่อน